เย้ มา โย สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกับช่องน้องรถเมย์นะคะบ่ได้พอหนาบ่ได้พอตากันโดนพี่น้อง มื้อนี้กะหลังจากที่ห่างหายไปจากเฮ็ดคลิปไปโดน มื้อนี้สิพากันออกไปหน้าพี่น้องเบิ่งจากการแต่งตัว สิไปกับคุณยายแล้วก็น้องชาย แล้วก็โซเฟอร์คนขับรถสิพากันออกไปตัดไม้อยู่หน้าพะนะ บ่ได้ออกเฮียนจักเที่ยเพิ่นก็เลยว่ามานี่กูสิพาไปตัดไม้อยู่หน้า คุณยายนั่งข้างหน้าแล้วค่ะล่าสุดเดี๋ยวเราสิพาไปหน้ากันพี่น้องเดี๋ยวพากันออกไปเล่นหน้า ไปจ้า ค่ะพาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตบ้านๆไงวะ ผู้สาวเยอะ อืม รีบไปเลยค่ะคุณพี่ นี่ เอาสิพาไปเบิ่งวิถีอ้า ใจเย็นโซเฟอร์ใจเย็น อันนี้กำลังสิถึงหน้าค่ะ เดี๋ยวออกจากทางมานิดหน่อย เอาสิไปตัดไม้กันไปตัดฟืนไปเอาฟืนค่ะพี่น้อง ยายเรายังใส่ฟืนอยู่ เราก็เออซ้อหาสรรหานะคะเอารถ ที่เถาเขามาแก้ฟืน โอ้ยงัวเดี๋ยวกำลังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ค่ะ บรรยากาศทงหน้าไปไหนมาพอบรรยากาศทงหน้า หลายเดือนแล้วค่ะ หลังจากที่มาเฮ็ดคลิปมื้อนั้น จับดีๆแล้วเดี๋ยว เออเออเออ โอ้ยไงกูพี่น้องมึง ไง สภาพบ้านๆเฮาค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ มาตัดไม้ยูคาอยู่อยู่หน้า หอดไปหอดไปเยอะ หอดหน้าไป
อยาก ไม่
ไงเดี๋ยวว่าเห็น
แต่เขาคือต้อง
น้องทรายรถเมล์ค่ะ
ยังว่าจะแต่
เอามาใส่มันไปไหนเด้อทางมันมันมีทางอ่ะ อ่ะไป
ได้
ผุนผู้ใดเลี้ยงตาจอยอยู่ผุน เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ถึง แต่
ฮอดแล้ว
เรื่อย
บ่ได้มาเบิ่งหน้าโดนแล้วพี่น้องเอ้ย อึ๊บ เอาคือมีน้ำ
ไปกัน
คือมีน้ำ
คุณยายจ้อยกับบ่เบิ่งให้
ไปลง ไปแล้วคุณยายลงไปเบิ่งหน้าแล้วโอ้ ตกรถ ไป
เฮ็ดจั่งใดนี่
เริ่ม
หยัง
ใส่สะพานอยู่ไหน
เด้สะพาน
แม่มองนี้ก็มองหยัง
เอามีดมาเอียเอามีดแบบมีดก็เอาน้ำมา
เอามีดมาเนี่ยกับถุงมือ เร็ว พามาเบิ่งหน้า เขาอันนั้นแล้วเขาเอาลงแล้ว เขาอันนี้ยังก็เกี่ยวหลังจากเกี่ยวเขาแล้วหลายเดือน จักเดือนเอาสองเดือน
เดี๋ยวพฤศจิกาเนาะเกี่ยวไหม
สองเดือนสามเดือน
สองเดือนเมียงเหรอ
เอาก็แม่นว่าขันนี่นี่ก็มกรา โอ้โอ้เบิ่งสะพาน ปึ๊บ
น้ำมันคือกินเด้อเขามาลักปลาสิ
มันเขาลักปลาบ่หรอบ่ย่อย
เนี่ย
บ่หักเด้อสะพาน
ช่วยที่กำลัง
บ่มีหักเที่ยวมานี่เป็นยี่สิบปีแล้ว ต้นกล้วยก็แห้งไปแล้วบ่มีคนมาหด <laughs> บ่ได้ออกมาน่าจะเกีย ต้นผักขี้เหล็กพี่น้องกำลังเกิด
นั่งมาปลูกน้ำรถเนาะ เดี๋ยวเบิ่งดูดิ
เอาเข้ามาถึง
เอ๊ะตายบนคาตายบนหลังมือ
ฮะ คาตายไปแล้วติ ใช่พูดละ อันนี้กับปลูกผักขี้เหล็กค่ะ บางหันกับผักต้นผักขี้เหล็กอันนี้กับต้นข่า ข่าตะไคร้ แล้วก็กล้วยเอ้าตาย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  ลงไปแล้ว ต้นกล้วยต้นเออ โอ้มันกับผ้าตายดอก งามอยู่ ใส่ต้นไผ่
สองต้น
ต้นไผ่สองต้น เป็นนอไป <laughs> เพียงแอวไปนั่น บนต้นไผ่
น่าได้ผ้ามาขีดเลย
อันนี้ที่เฮาพามาเบิ่งมื้อนั้นที่ว่าเฮาขุดใหม่ อันนี้ก็เป็นปักมันก็เก่าแล้ว มีปลาป่ะนี่
นี่ นี่อย่างได้ปล่อยปลาอยู่ไหม
บ่ปล่อยหลายบ่
ปล่อยหลาย
ปล่อยหลาย
ปล่อยหลายค่ะปล่อยหลาย
ปล่อยหลายผู้ใดอยากรักก็มารักได้อบัดนี้
มันดักโหลดขี่กระโมย
<laughs> ไปไปตัดใหม่ไป
น้ำมันหน่อยอัน
ต้นกล้วยกำลังงาม
ปาดงามคักเนาะ ขนาดบ่ได้โหดเด้นี่
แม่น มึง
เดี๋ยวเริ่มมาหน้าเด้บัด สิบอกสิซื้อสังกะสีมาเฮ็ดอันเถียงนาหม้องแกง
อ๋อสิเฮ็ดเถียงนา
แม่น
ถมที่เฮ็ดเรือน
หาเงินประมาณกัน
หางบประมาณก่อน หางบประมาณเฮ็ดเถียงนาก่อน
ห้องประมาณ
คัดได้จักพันหนึ่งกับพ่อ
เฮ็ดเถียงนา
ไป
นี่ขึ้นสนิม
ยายสิพาท่องเที่ยวทุ่งนา
ไปเอาสิพาชมทุ่งนาพี่น้อง สิพาไปตัดใหม่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ยตะไคร้อยู่พี่
ต้นอยู่ค่ะ
ตัดมาหลายๆเนาะเออ
ตะไคร้อยู่พี่งามแฮง มาได้พี่น้องผู้ใดบ่มีตะไคร้กิน
มาเอาเด้อ
มาเอาเด้อบ้านน้องโน่เด้อ
เอาอยู่หน้ายายอ้อยนี่ล่ะ
หลังจากคลิปนี้เผยแผ่ไปคนก็สิ มาหน้ายายอ้อย
นี่นะ ว่าสิเฮ็ดอันนี้ไหมมองนี้ไหม
เฮ็ดเถียงหน้าบ่
ใช่
บ่โอ้ยบ่ต้องเฮ็ดดอกซื้อมาโหลดตั้งโหลด
เออ
ซื้อเถียงหน้าหน่อยอันน้อยๆน่ะแม่มาตั้งแม่อันที่ว่ามันมีอัน อันนั้นนำแม่ ตั้งเลยเนาะ
ผู้ใดก็บอกให้เก็บผักขี้เหล็ก
โอ้ปะตะกี้ปะแม่ปะแม่เราบอกว่าให้ปลูกผักขี้เหล็กไว้
เวลาที่ใส่ทุนหัวประมาณไม่เห็น
ปะแม่มาเบิ่งเด้อนี่เห็นคลิปนี้แล้วเรียกว่าแล้วถามมานี่พี่แล้วปลูกผักขี้เหล็กไปทาแล้วพุ่น
ขี้เหล็กไปให้ละเด้อนี่ทายใกล้ๆเขาเบิ่งนั่นนี่
พุ่นนะบักหลายต้น
น้ำซอใส่ตะกี้มันหลายอยู่น้ำซอแห้งมันขาด
หลายอยู่ดิ บักหลายเลย กำลังไงค่ะ
อันนี้เขาจะใจงานว่าที่เข้าไป
ไปวันนี้ไปตัดใหม่ต่อ ท่านี้สิเฮ็ดบ่เอาเฮ็ดคัน ตัด <laughs> ตัดไป ท่านั้นก็ตัดไปอันต้นยังไงอันลำลงอัน มาทางออกซื่อๆค่ะพี่น้องมันหลาย มันเล่มออก มันเล่มออกให้ยายไปเฮ็ดฟืน โอ้ เอาต้นใหญ่เลยบ่ มาแม่สิเฮ็ด นั่นเห็นบ่ยามชวนเฮามาเฮ็ดแล้วเจ้าของก็ยามเฮาสิเฮ็ดก็บ่ให้เฮาเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง ยามนั้นก็ว่าเฮาบ่เฮ็ด เออรถมองหันละนี่พี่น้องได้ตากล้องใหม่แล้ว ยายไหวมันตากล้อง
เขาตกงานแล้วบ่
ต้องงานแล้วยายเป็นตากล้องเหรอเห็นบ่เบิ่งบ่ เหมือนมันเห็นว่าเออนั่นละนี่ละเขาถ่ายสิละ เว้านำบัดนี้เว้าเว้าเป็นว่า
เอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งรถเมล์ กำลังฟันฟืนให้ยาย แต่ว่าฟันเป็นบ่บ่เบิ่งเอาเด้อ แฟนขับรถเมล์รถถัง
<laughs> พี่น้องล่าสุดไอ้มิกไอ้มิกสิตกงานแล้ว ยายเป็นตากล้องแล้ว
เฮ้ยมีกีตาร์อยู่
คือบ่ละเนาะหนูเอ้ย
เอาคือได้อยู่เด้เหรอ อยู่เด้ก็ได้อยู่ดีเด้ ยังยังบอกเลย เด้
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ก็ได้อยู่นั่นเด้
มันคือบ่ น้อยๆจังสันจะไปฟันทีมให้มันใหญ่
เอาบ่ แล้วแล้วมันเที่ยงแล้ว
เอาลำนั่นน่ะ
น้ำไหนน้ำเนี่ย
แมน
ได้
เอาต่ำๆ
ไปเลยคุณยาย
เอาหนึ่งสองสามเอาเลยรถเมล์สู้ๆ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 
โอ้ย
โอ้ยมาคือเถอะเนาะพี่น้องป้องไปเอ้ย เอา ขาดบ่
ขาด
เอา เอาสู้ๆรถเมล์สู้ๆรถเมล์สู้ๆ
เสียงใหญ่หัวเราะพ่อใจมากเลย
รถเมล์สู้สู้อ่ะวันทูที่ อ่ะสู้สู้ สู้สู้มาแรงสีเลี้ยงน้ำโคกเอา มาแรงสีเสียเงินเลี้ยงน้ำโคกรถเมล์รถถังนี่แม่โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
อย่าบอกข่อยสิหัวเราะมันนี่ฟังก็ได้
เอาหันมาให้เว้าเนาะ กันเว้าก็เว้าบ่เว้า เอาล่าสุดแขนลอยละล้านข่อยพี่น้อง
บ่ลอยบ่ลอย ได้อยู่ได้อยู่ เห็นว่าได้แล้ว
หนึ่งสองสามโอ้ขาดอยู่เว้ย
งานขาด ได้อยู่
ใช่
เก่งวะอยู่น้องอย่าพี่เก่งวะ
แกงเยอะ
เก่ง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 
เออ เอาฟันแม่มายืนบ้องยัง
<laughs>
แฟน
ลีออกคือย่ายเฮ็ดน่ะนะเออ
เด็กกะลีออกอะไรดิ
เก่งบ่พี่น้องพุ่นละรถเมล์ รถเมล์ตกงานมาฟันฟืนให้ยาย
ช่วงนี้ช่วงนี้บ่มีงาน แต่บ่แรงมีแนวหลายอยู่ดิ สิไปแนวหลายบ่แรง
เจ้ โอ้มันสิ เฮ็ดน้ำเขาได้บ่ล่ะสิบ่ปวดแขนติหนู
ได้ เก่งอยู่แล้ว
คักแท้เนาะ รถถังนี่ไหม
เดี๋ยวยังเล่มเอาสิเงี้ยก่อน เอาตัวได้อีกบ่นี่
นั่นละต้นพุ่น
เนี่ย
แมนเอาต้น ต้นแขนก็มีหยังนี่ล่ะเอาไปตัดไป ต้นหนึ่งหนึ่งรอพ่นนี่ ก็เอา อ๋อนี่
พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน รถพักกดของเก้าก็แดงๆอ่ะ เอา ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเวียนกันไทย ทางนี้ก็ เฮียหอยกำลัง ยายกำลังถางใบ ยายกำลังถางใบ ทำความสะอาดถนนเดี๋ยวมาเก็บแม่มาเก็บซอยแม่แม่ จอหือวะนะมาใส่ง่ายเหรอมาเก็บอันใบนี่แม่ใบยุข้าวออกแล้ว มาเก็บไปฝุ่นแม่มาใบข้างๆแม่เร็ว ลูกมาเก็บใส่แม่แล้ว เหี่ยออกแล้วเออได้เหี่ยดีได้เหี่ยดีอยู่ เบิ่งนี่อ่อยหอบ เปลี่ยนเว้นกันหอบ
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมได้เยี่ยมเยี่ยม เลี้ยวอันรถมาใส่เอารถออกมาใส่ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องย่ำแรงเป็นแต่ออกมาอยู่อยู่ มันแต่เอาไม่เห็นเฮี้ยนไว้หน้าเถียงหน้าหน่อยไว้หน้าอยู่
นี่ก็สามแสนคน
คือเถียงหน้าหน่อยม่วนที่เป็นนั่นเถียงหน้าธรรมดาไหม ที่ว่าแม่นนั่นเฮี้ยนตังไหม ที่ว่าแม่นน็อกดาวน์ไหม เถียงหน้าหน่อยหน่อยมาไว้ ถ้านั่งเล่น
พี่น้องป้องไปเอ้ย
ยังไงล่ะพี่น้องปองไปเอ้ยแล้ว อีหยัง อีหยังพี่น้องปองไปเอ้ยอีหยัง
มาเอาฟืนซอยนะ
มาเอาพื้นสวยเนี่ย ข่อยเมียแล้วเนาะ เมียแล้วเมียแล้วได้ฟืนโดนบักไงหนึ่ง ได้เครื่องรถอยู่ดอกนี่ ได้เครื่องปะ ใส่ลงไป ไม่ได้ไปเผาถ่านขายหรอกที่
โอ้ยใส่ทานมาท่านใจพี่น้องใส่ใจห้อน
เอาปั้นอีกแล้วปะนะว่าพ่อแล้ว คือว่าพ่อแล้ว
มันหล่มใส่หนทาง หล่มใส่ทาง นี่คือต้องเอา
เนาะสู่เขาย่อยสู่เขา
ห่วย
ย่อยหนักสู่อยู่แล้ว
คือตัว
ย่อยเป็นนักสู่อยู่แล้ว
น้องบาทขาดเด้อพี่น้อง
สองบาทขาด เออว่าเออสุดยอดแล้ว หญิงแกง แห่งยุค เดี๋ยวหาเงินซื้อเถียงหน้าหน่อยกัน มาตั้งไว้ข้างหน้า
อ่าต้นนั้นโค้งๆงอๆกัน
เนาะ ปุ่นเด้เออมันมีต้นหนึ่งอยู่ปุ่น แต่ว่าต้นใหญ่
ต้นนี้มันตายซะไหม
ฮะ
นี่นะ
มันตายแล้วบ่
เออปวกตัวมัน
ป้าสภาพหนาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปโดนบักคักมันพี่น้องลืมกันหรอบ่
โอ้ยเฮียเขาตาพี่น้องเอ้ย
แล้วสิไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ มื้อใดว่างๆวันนี้กินตำหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องผักเต็มถาด บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้อ้างให้พี่น้องเบิ่งเลย เดี๋ยวไปเอา ถอยรถมาเก็บขึ้นก่อน กำลังเก็บขึ้นพี่น้อง มาเด้อแม่เฮียน กำลังทยอยทยอยขึ้น พี่ไหนพ่อเครื่องรถบ่ เดินไง มันลำไง เต็ม
ไปเดี๋ยวนะ
นี่ดอก คนหลังจากคนขึ้นเรียบร้อยเขาก็มาในบ้านแล้วค่ะเปลี่ยนกันนั่ง <laughs> ย้ายไปนั่งหลังวันนี้รถไม่นั่งทางหน้า ฮ้อน อันนี้ก็สิไปเอาลงอยู่บ้านค่ะพี่น้อง อย่าลืมติดตามคลิปรถเมล์อีกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกช่วงนี้ก็สิเป็นขาดขาด ห่างหายไปจักหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามรถเมล์น้ำเด้อไปแล้วจ้า